เรียบร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไม่เจอกันมาสองวันเลยนะครับ อุ้ยพี่คนค่อนข้างลงจะเยอะนะเนี่ย โอ้โห แดงเถือกเลย คนเยอะจังวะ โอ้โห โดนลอยหลัง เยอะจริง เยอะมากอะ ไม่รู้จะเอาทางไหนเลย มันเก็บของยากจังวะ มีตัวด้วยนะข้างบนเนี่ย ไม่รู้มันยิงใคร ยิงเก็บเสียงมั้ง มันไม่ขึ้นจุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดักคนตรงนี้นะครับ โอ้ ได้มาคิวเดียวว่ะ เล่นยากนะเนี่ย เดี๋ยวยี่สิบเก้าแล้ว เกมนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะตึงนะ แต่ว่าเราต้องเซฟแต้มไปก่อน รอยิงท้ายวงเอานะครับ รอยิงท้ายเกมเอา ผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ถ้าผมตายไปเนี่ย ผมต้องลบเยอะแน่ๆเลยนะ เพราะว่าผมอยู่แรงแกนแล้ว ไม่ต่ำกว่าสี่สิบอะ ถึงได้คิวมาก็ก็ช่างนะ คนมันเหลือเยอะ จะยี่สิบหกแล้ว คิดว่าจะเล่นง่ายแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแลกของที่ตู้ชุบดีกว่า เอ้ยมีคนยิงโดนข้างล่าง ไม่กล้าเสี่ยงว่ะ เดี๋ยวเข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าตรงเดิมดีกว่าวะ หรือว่าจะไปตรงลงฉี่ดีวะ ไปฟาร์มลงฉี่ดีกว่าวะ เรายังไม่มีของ เราต้องฟาร์มก่อน เดี๋ยวยี่สิบสองแล้ว เอ้ายังมีคนอีกเหรอวะ ลงฉี่เนี่ย ไหนวะ เมื่อกี้มันยิงอยู่ตรงนี้ ขึ้นข้างบนดีกว่า อ๋อ มันขี่รถ ไม่อยากเปิดวะ มันจะขี่ไปไหนของมันวะเนี่ย รถพัง เรียบร้อยดีครับ โอ้ยวงมันอยู่ไกลจังวะเนี่ย วิ่งเข้าวงน่าจะทันนะ เดี๋ยวหารถข้างล่างเอา อะไรวะ เพิ่งจะวิ่งเข้าวงมา วงบีบอีกแล้วเหรอ ได้สโคปสี่ก่อน สโคปสี่แล้วก็แม็กลั่น ก็ยา ก็ลูกลูกสอง โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถเข้าวง สวย <coughs> ศพใครมาตายตรงนี้วะ เหลือสิบคนแล้วอ่ะ ยิงกัน ตรงไหนวะ ฆ่ากันรัวๆเลย หรือว่ามันตายวงไปด้วยวะเนี่ย วงมันแรงนะเนี่ย วงไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ว่ะ เข้าวงไปยึดวงไว้ดีกว่า นี่โดนมีคนด้วยว่ะ เฮ้ยมีตัว เรียบร้อย กระทะแตกเลย กระทะเรานะ ไม่ใช่กระทะเขา ผมก็มีเก็บเสียงด้วย อุ้ยไอตัวนี้มันเล่นสกาสองสวยเลย เช็คคนหน่อยดิ เหลือห้าคนแล้วว่า อ้าวไม่ได้อยู่ในวงอีก ดีดออกมา ได้มีคนวิ่งข้างใต้ตีนเราด้วยวะ โอ้โห ถึกจัดเลยวะ เหลือสองคนแล้ว อุ๊ย เน็ตบับ เกมนี้เราต้องแชมป์ เรียบร้อย เย็ดเด้าได้ที่ได้ที่หนึ่งเฉย บอกมายี่สิบเจ็ดนะ ห้าคิว damage พันแปด